น่าจะไม่ค่อยได้ถ่ายนะเพราะว่า เดียว
สวัสดีครับวันนี้ วันที่1กันยายน 2567 นะครับ เช้าวันนี้ เราปั่นออกมาจากจังหวัดตากนะครับ ประมาณตีสามครึ่ง ตอนนี้เราอยู่แม่สอด กำลังจะไป ตลาดริมเมยครับ เมื่อวานเรามาแข่งกันที่งานเขื่อนภูมิพลนะครับ วันนี้ก็เลยต้อง มาคลายกล้ามเนื้อกันหน่อย แต่เส้นทางนี่ไม่ค่อยเหมาะกับการคลายกล้ามเนื้อเลย มีแต่เขา สุดประจิมริมเมย สุดชายแดนแล้ว 89 กิโลเมตรครับจากจังหวัดตาก เดี๋ยวเราก็ต้องย้อนกลับ ตอนนี้ 8 โมงแล้วไปหาอะไรรองท้องกันดีกว่า ตอนนี้ประมาณ 8 โมงครึ่งนะครับ เราแวะเติมพลังกันเรียบร้อยแล้ว กำลังจะปั่นกลับ ไปจังหวัดตาก ก็อีกประมาณ เกือบ90 กิโลเมตรครับ แล้วก็ข้ามเขาไปเหมือนเดิมย้อนทางเดิมกลับไปนะครับ
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
เขาลูกแรกสำหรับขากลับนะครับ ขึ้นขุนพะวอ ระยะทางประมาณ 8.3 กิโลเมตร ไต่ขึ้นไปก็ประมาณ 400 เมตรครับระยะไต่นะ ผ่านศาลเจ้าพ่อขุนพระวอมาแล้วนะครับ ที่ความสูงประมาณ 690 เมตร เรายังเหลือภูเขาอีก1ลูก กับระยะทางอีก 65 กิโลเมตรครับ ก่อนจะถึง จังหวัดตาก เหลือระยะทางอีกประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึง เขาลูกสุดท้ายแล้ว ที่ความสูง ประมาณ 800 เมตรนะครับ ที่เราจะต้อง ขึ้นไปบนนั้น ใกล้จะถึง เขาลูกสุดท้ายเข้ามาทุกทีแล้วครับ ต้องเตรียม พลังงานให้ร่างกาย รอไว้ก่อนเลย นี่ Active Peak รสใหม่ มะนาว โอ้ เพิ่งเคยกิน อร่อยดีครับ สดชื่นเลย แล้วก็ให้พลังงานด้วย ทีนี้ก็ สบายแล้ว เขาลูกสุดท้ายครับ มาถึงแล้ว จบแล้วครับ กลับมาถึง จังหวัดตาก ก็เกือบ 180 กิโลเมตร ตอนนี้ก็เที่ยงนิดๆ เส้นทางวันนี้ก็เป็นเขา โอ้โห เขาสะใจเลย ไต่ไปเกือบจะ 3,000 นะวันนี้ ก็นี่แหละครับทริป คลายกล้ามเนื้อขาหลังแข่ง เอาไว้พบกันใหม่ครับ เดี๋ยวจะ แพ็ค ขึ้นรถกลับกัน 5 คน